ฮะ
นี่พี่น้อง สาวลำดวนเก่าบ่พี่น้องบ่ทันได้อาบฮอดน้ำอยู่
<laughs>
ได้หยังมาใหม่ล่ะพี่นั่นน่ะ
ได้เคสโทรศัพท์
เคสโทรศัพท์
จะใส่บอขนาดละ
ซื้ออันละจักบาทอันละ20บาทติ
อ๋อ
อันละจักบาท
ของ 140อยู่ดี
140ลองใส่เบิ่งไปมันใส่ได้บ่ ทดลองเบิ่งดูพี่ซื้อมาแล้วบัดสิว่าอั่น ใจเย็นมื้ออื่นเช้าจั่งใส่บัดนี้ร้านเพิ่นหนีแล้วค่ะไปเปลี่ยนไสคะ ไปซื้ออั่นเคสโทรศัพท์มาพี่น้องจักสิใส่ได้บ่ได้ ลองทดสอบเบิ่งก่อนน่ะ
โอ้ยมาหอนไงดิ
ร้อนคักร้อนแน่ เวทีบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยใจละโตนคอนวอยมันร้อนหลายเฮ็ดหยังบ่ทันได้ นั่งร้านทางหลังบ่ทันได้อั่นแล้วอยู่
แม่ก็มาปูดฝาเต็ม
สาดก็เต็มหน้าเวทีอาญะแล้ว มื้อนี้ได้นอนน้อยเดียวหลังจากที่ไกมาไลฟ์สดพี่น้องไปนอนอยู่ในศาลา ไฟวัดดับบัดนี้ ไฟวัดดับบัดนี้รู้เมียขึ้นเปียกมอดยอด มันร้อนน่ะมันนอนบ่ได้
เอา เขาว่าของเฮาน่ะมันมีสติกเกอร์แปลว่าเออสติกเกอร์ติดเด้อแกะสติกเกอร์ออกก็เด้อลูกอยู่ไสแล้วบัด
ก็คือแกะออกแล้ว
บ่
สติกเกอร์ทางหลังบ่
นี่
แกะออกไป
กำลัง
เออนั่นล่ะดึงออก
เจต่อแล้วก็ซื้อนะคะเพราะว่าเจต่อเราเป็นคนแนะนำ <laughs> พากันอยู่น้ำกันแล้วพากันเห็นนะพากันยั่วกันซื้อของ
ไปแล้ว ค่าตัวมื้อนี้ไปแล้วเต้นฟรี
แม่น
เทิงค่าอยู่ค่ากินอีกต่างต่าง ลุ้นนำสาวลำดวนพี่น้องสิใส่ได้บ่ใส่ได้บุ ซื้อมาแล้วนั่น ใส่ได้บ่พอดีบ่
พอดี
พอดีมับ เออ ได้แล้วเรียบร้อยแล้วสวยงามตามท้องเรื่อง
อะไร ฮะ
ได้เสียเงินแล้วอารมณ์ดีแล้ว
แล้วอย่าฆ่าแม่อย่าฆ่าเดี๋ยวลูกไปเฮ็ดให้ บ่ได้ลืมแม่ แค่หากับเขามา
อิหยัง
ไปต่อปลั๊กให้แม่แล
เออ้
ว บ่ทันลืมเด้อ
แม่เลาคือหน้าเขียวแท้
<laughs>
แม่เลาอารมณ์เสียติ
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อแม่ แม่ฮอดบ่แม่ เก็บอันเก่าไว้
นี่เบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ของฝาก
ของฝากจากแม่
คุณแม่เลามาปลุกอั่น นอนอยู่ในศาลาร้อนว่าซั้นเบิ่ง
ทั้งหลับทั้งตื่น
เลาได้หมากอั่น หมากอันนั้นหมากปางหมากปางมาฝากแล้วกัน อิหยังเกาะนี่สาวลำดวน
เขาเอิ้นหวายหวาย
หวายเด้พี่น้องหวายขมว่าซั้นไก่สิเฮ็ดจั่งใดกินไก่สิเอาไปให้ไก่สิเอาไปครัวพู้นแหล้วนี่ไปครัวเพิ่นแกงเอาไปเจ๊นุ้ยแกงสู่กิน
หวาย อันนี้นะ แกงไก่แกงไก่ใส่หวายแซ่บแมน
แม่นบ่ แล้วก็บักหุ่งบักหอย
บักฮุง
ไสล่ะ
บักฮุงแล้วก็อหย่างอันนี้นะบั
เออ มีบักหุ่งมีอั่น
ก ขาม
บักขามเปียกตินั่นน่ะ
บักขามเปียกแมนอันนี้ยอด อัน
บ่เลาก็ว่าอั่นคือกันเดะแต่ว่ามันแฮ่งอั่นมันบ่ขมมันหวาน
อันนี้มันหวาน
โอ๊ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆของฝากของต้อนของแม่ๆทางปราจีนครับพี่น้องพู้นล่ะมีฮอดยานางพี่น้องเอ้ยพู้นล่ะเบิ่ง ของฝากของต้อนหลายอันหลายอย่างมียานาง บักอันนี้ก็บักปางบักม่วง มีฮอดใบยานางเอามาให้คั้นพร้อมพี่น้องอาจสิแกง โอ้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ครับพี่น้อง ย่างเบิ่งบรรยากาศ ในงาน
เจวานเขาบ่ทันเอาเขาอันนั้นมา
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง นี่พี่น้อง หลังเวที ยังบ่ทันได้แล้วอยู่เดะครับตอนนี้ จั่งใดก็ขอกำลังใจให้ทีมเบื้องหลังแหน่เด้อครับทีมคอนวอยของเรานะครับพี่น้องมันร้อนมันแดดคักหลายพี่น้องมันก็สู้บ่ไหวเทิงเราก็มาฮอดค่ำนำแหน่นะครับเดินทางไกลอยู่มื้ออื่นก็แฮ่งสิไกลคักมื้ออื่น สระแก้ว สุรินทร์นะครับพี่น้อง ก็สิไกลอยู่เดะครับตอนนี้ทีมเบื้องหลังเราก็กำลังฟ้าว นะครับจั่งใดก็ทันคือเก่านะครับทำการแสดง3 ทุ่มตรง คือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับตอนนี้ ทีมเบื้องหลังเรากำลังเร่งนะครับ หน้าเวทีก็มาหลายแล้วอิหยังสาวลำดวนสิอาบน้ำแล้วบ่ ฮะ
พร้อมเลยดิ
พร้อมแล้วติพี่
ทางห้องน้ำอยู่ใส่
เตรียมพร้อมแล้วไปหาหม้องอาบนี่เดะห้องน้ำไปอาบ
ทางนี้กับ
ถ่ายคลิปแล้วก็สิไปอาบคือกันล่ะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องก็สิว่ามิดเงียบ มื้อนี้อาการไก่ก็ดีขึ้นแล้วครับพี่น้อง90%แล้วเว้าจ่อยๆได้แล้ว เว้าให้พี่น้องฟังได้แล้ว
แต่มื้อนี้ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้นะ
ร้อนโพดร้อนโพจนว่าเปียกเนาะ อุ๊ยสิไปอาบน้ำนี่สิบ่ออกจากห้องน้ำง่ายเลยสินอนแช่เลยบัดนี้มันร้อนหลาย
น้ำไหลบูบู
เอาไปเช็กดูว่าน้ำไหลบ่ไปเดี๋ยวแม่จะตามก้นไป
ไปเช็คก่อน
เราถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน สถานที่กว้างขวางแรงครับพี่น้องมื้อนี้ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อสระแก้วสระแก้ว เบิ่งหน้าเวทีก็อาญะแล้วครับพี่น้อง สาดเต็มอาญะแล้ว พู้น พี่น้องก็มาจับจองหม้องนั่งหาสถานที่เหมาะสายหูสายตานะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจ ตอนนี้ทีมเบื้องหลังก็กำลังฟ้าวฟั่ง กำลังจัด นะครับ ติดตั้งเวที พ่อๆแม่ๆเอื้อยอ้ายน้องนุ่งทุกๆคนก็กำลังมาให้กำลังใจ นะครับ นี่ละ อ้ายๆพ่อๆคอนวอยเพิ่นก็ กำลังจวดครับพี่น้องกำลังเร่งนะครับ จะได้กระทันการแสดงคือเก่าครับพี่น้องจะได้ขอกำลังใจให้ทีมเบื้องหลังและก็กำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านนะครับ พี่น้องครับตอนนี้ นะครับนี่แหละถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับแล้วขอขอบบุญขอบคุณสำหรับของฝากของต้อนพี่น้องแล้วก็มีแต่ของสดๆมันต้องได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอาเองแหมพี่น้องก็สิเอาไปไว้ให้ทั้งครัวทั้งวงนั่นล่ะเอาไปทั้งเจนุ้ยให้เลาจัดการให้เลาแกงไว้ให้กินไผอยากก็ไปตักกินเอา เพราะมี หวายมี บักหุ่งมีบักขามเปียกเอามาให้พอดีก็สิไปไว้ทางครัววงนะครับขอบพระคุณของฝากของต้อน จากแม่ๆแม่เลาอยู่ทางอยู่ประเทศนอกพู้นเดะพี่น้องเลาบินมาเลาทันได้กลับ เลาอยู่อันนี้แหละอยู่ปราจีนนี่แหละครับพี่น้องเลาก็เลยแวะมา ให้กำลังใจนะครับ ขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับของฝากของต้อนเอามาฝากนะครับแล้วไก่ก็สิเอาไปไว้ครัว นั่นล่ะให้เจ๊นุ้ยเลา จัดการ นะครับมีหลายอันหลายอย่างขอบพระคุณหลายๆ ตอนนี้ทุกคนก็มันเข้าหลังเวทีบ่ทันได้เนาะพี่น้องเนาะอันตราย แหน่จักหน่อยเพราะว่าย้านเหล็กย้านไฟย้านหยังหลุดลงมา ทุกคนก็สินั่งท่า นี่แหละครับนั่งท่าเพื่อที่สิ รอการแต่งหน้าแต่งตาพู้นเจ๊ต่อก็ไปอาบน้ำแล้วถือกระคูไปแล้ว ไก่ก็สิฟ้าวไปอาบคือพี่น้องร้อนหลายมื้อนี้ร้อนร้อน พักผ่อนก็บ่เพียงพอมื้อนี้ก็ดายก็หลับกำลังสิดีกำลังสิเข้าเฝ้าพระอินทร์อย่างเต็มที่ไฟก็วัดก็ดับบัดนี้รู้เมียขึ้นก็เปียกซะแล้ว มันก็ตื่นมันก็นอนบ่ได้ซะแล้วครับบัดนี้ เอาจั่งซั้นล่ะเนาะครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ